สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไป อันนี้
YouTube ควายไทยไล่ทุ่งเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็
สิเอาไปเฮ็ดป้ายพอดีล่ะมันรอบ่แกล้งดีบ่
อากาศดีครับก็ออกขอออกบ้านจักหน่อยเด้อครับมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง มาพ้อฟาร์มควายงามเพิ่นพี่น้องครับมาพ้อ พ่อพันธุ์ดังเพิ่นเนี่ยพี่น้องก็เลยสิขออนุญาต ไปสอบถามไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องผมได้เบิ่งคือเก่าล่ะครับตามสไตล์บ้านๆคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าควายเราบักโตบักใหญ่เด้พี่น้องครับเข้าไปเบิ่งวัน เขาก็จะเป็น ฟาร์มควายนี่แหละครับฟาร์มควายงาม เดี๋ยวที่พาไปหาเจ้าของเพิ่นก่อนครับเดี๋ยวผมยังพันรู้พิกัดปานใดอยู่ เขามีหลายตัวอยู่เด้พี่น้องหุ่นตัวแม่ตัวหยังก็มี แต่ว่ามื้อนี้ สิเน้นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งพระเอกประจำคอกเราครับพุ่นนั่นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับตัว ลูกพันธุ์เราอีกชุมหนึ่ง พี่อะครับคือไฮไลท์มื้อนี้ก็คืออยู่พี่พี่น้องครับนี่ มาพ่อควายยักษ์ควายใหญ่ผู้ใดเป็นเจ้าของหน้าผู้หญิงกับผู้ชาย <laughs> นี่ครับน่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของเพิ่นนะครับ เอาแนะนำชื่อให้เพิ่นรู้จักเนี่ยนะ
ค่ะ อยู่นี่นะคะกับ ฟาร์มไอ้รัชฎาพรฟาร์มค่ะ รัชฎาพรฟอร์ดสูงเนินค่ะ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์นำเขามาค่ะ มาคุ้ม
อันนี้พิกัดบ้านเอียงนะ
อ่า บ้านหนองหอยค่ะ
บ้านหนองหอยตำบล
ตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ พระเอกเจ้านี่เด้ครับซื้ออหย่างพระเอกเพิ่น
อ่าไอเพชรพันล้านค่ะเพชรพัน้ล้าน
โอ เจ้าเพชร
ลูกพ่อเบิ้มพันล้าน
เจ้าเพชรพันล้านพี่น้องไทยในคอกแล้วพี่น้องอาจสิมื่นมื่นแน่
ค่ะ ค่ะ
อาจสิมุมกล้องก็สิบ่ได้แน่จังน้อยผมถอยเต็มเลย
อันนี้เอามาผสมจริงค่ะอยู่แถบนี้เปิดผสม
โอ้เจ้า
สองพันห้า
ผสมสองพันห้า
ประกัน ค่ะ ประกันท้อง
โอ้เจ้าเพชรพันล้านนี่ลูกเบิ้มแม่นบอกครับ
ค่ะ ลูกเบิ้มพันล้านค่ะ
เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วนะตอนนี้
อ่า ตอนนี้สองปีค่ะ สูงร้อยหกสิบ
ป๋าสองปี
สูงยาวเขาดี
สองปีได้พี่น้องนี่ครับ ลูกเบิ้มนี่ครับ
ค่ะ จากแม่สูงร้อยหกสิบ
สูง เกิดจากแม่สูงร้อยหกสิบ ตอนนี้เพิ่นก็ร้อยหกสิบแล้ว
ค่ะ
สองปีนี่ผสมได้แล้วหรือครับเนี่ย
อ่า เพิ่นร้อยแล้วค่ะ
ร้อยแล้วร้อยร้อยในคอกเจ้าของบ่
<laughs> แม่นค่ะ
อืมเกษตรกรท่านเข้ามาจากคนบ่ครับ
เกษตรกรเขามาเรื่อยๆค่ะ เขามาชมคอกเรื่อย
อืม มาชมมาเบิ่งพ่อพันธุ์ไว้ก่อนแม่นบ่
ๆค่ะแม่นเขามาดูลูกเขยก่อน
แสดงว่าบ้านนี้เพิ่นเลี้ยงหลายอยู่บ่ครับนี่ เขาน่าจงโชว์ดูเบิ่งสรีระพ่อพันธุ์ดู
มาลูกไป มาลูก
แสดงว่าเริ่มผสมแต่น้อยอยู่ว่าสันเท่าเนี่ยเนาะ
มา มาเดินลูก
เจ้าสู้บ่เบาด้วยสันเนี่ย <laughs> มันรบกวนเพิ่นบ่อยากย่างเลยพี่น้องเบิ่งดูครับเราเบิ่มดากได้บ่
มา
ไปแล้วไปออกกลางเดิน
เขาเป็นผู้บ่าวสายประกวดกำลังทำเนื้อทำตัว
โอ้เพิ่นสายประกวดพร้อม
ค่ะ
เบิ่งดูพี่น้องสายประกวดพุ่นนี้
กำลังทำเนื้อทำตัว ไปประกวดร้อย
ส่งส่งเข้าสนามหลายเที่ยวเราตีน่ะ
ค่ะ ติดหนึ่งในสี่ติด
โอ้ไปงานใดครับนี่
อยู่แถบเฮาทุกทุกทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ
ทั่วไปเลย
ค่ะ มาลูกไปเดิน
แต่ว่าผมกับบ่ค่อยได้เข้าสนามเนาะพี่น้องผมเลยบ่รู้จัก <laughs> ผมรู้โดยบังเอิญพี่น้องผ่านมาแถวนี้ก็เลยพิมพ์หามันเลยขึ้นเนี่ยพี่น้อง
เดินเดิน ย่างย่าง
เอามุมมันบ่ได้ก็ถ่ายตากแดดที่ละครับผมเบิ่งดูครับลูกเบิ่ม แม่เพิ่นก็สูงร้อยหกสิบพุ่นนี้เนี่ยครับ เอาบ่ได้เกิดอยู่น้ำเจ้าตีหน้าไว้ต้นเนี่ย
จะนำเขามาค่ะ
โอ้นำเข้ามาเพื่อให้เกษตรกรได้
ค่ะ
มีพ่อพันธุ์ไปพัฒนาบ่
แมนพัฒนาจากควายบ้านๆเป็น เป็นควายใหญ่ควายงาม ควายยักษ์
ครับนี่ เบิ่งดูพี่น้องครับเบิ่งสรีระเพิ่นดู
รอคักค่ะ
จัดท่าได้ดีบ่ครับเพราะว่าเพิ่นสายประกวดแล้วเด้เนี่ยติดรางวัลหนึ่งในสี่อยู่เด้พี่น้องเบิ่งเอา
<laughs>
ความใหญ่ความงามมันเล่าเบิ่มครับเกษตรกรท่านใดสนใจในราคาเท่าไหร่ก็ครับนี่
ผสมสองพันห้าค่ะ
สองพันห้ารับประกันจนติดเลย
ราคา แมนค่ะ
อืมเหนียวพี่น้อง
ราคาเกษตรกร
แต่ว่าน้ำเชื่อได้มีบ่ครับ
บ่ทันได้เฮ็ดดอกค่ะเพิ่นยังน้อยอยู่
เอาไปเบิ่ง หน่อยอยู่เนาะสองปีนึงเด้เนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
เบิ่งหน้าตาเพิ่นคักๆดูครับรอบ่ความรอ
โอ้รอคัก
ลูกเบิ่มสองปีอ่ะ พุ่นน่ะเบิ่งหน้าตาดูพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวท้ายโดดบ่ได้เด้พี่น้องเพิ่นสิฮ้อนแดดเด้ครับนี่เบิ่งเอาพุ่น
<laughs>
อัตลักษณ์มาเต็มครับสองอ่องเอิกมักพร้าวบักใหญ่เล็บก็งามงาม
พูนล่ะค่ะ
สายประกวดเพิ่นบ่ปล่อยให้บ่รอได้ดอกเพิ่นบอกว่าต้องแต่งรอเบิดเลย
ค่ะ ต้องรอไว้
เบิ่งนะครับเบิ่งดูครับ
ย่างให้เขาได้นิ่งเชื่องเชื่องค่ะ
อืม
สายนี้
โอ
มาลูกมาเข้าคอกเลย
้ เพิ่นเข้าสนามแล้วเด้เพิ่นพ่อคนโชคชนแล้วเนาะ เบิ่งดูพี่น้อง ควายก็หล่อเจ้าของก็สวยแหม่พี่น้องอยู่น้ำกันเลยบ่ หายเบิ่งสรีระการย่างเพิ่นพี่น้อง ไทยหมักนาวตัดหมักสมโอตัดเต็มครึ่งลึงเลยครับ ใครก็เสมอกันเป๊ะพอดีเหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ขนาด
มาเข้าคอกลูกไป
เพิ่งแข้งเพิ่งขาเพิ่นดูครับปุ่นย่างเขาคอก
ลุย
เราเฮ็ดของน้อยโพดพี่น้องควายมันโตใหญ่
มาลูกมา
อย่างน้อยเป็นเบ้าเต็มๆมาเป็นนุ่มแน่นคักโมนี่นี่ คอกเราต้องขยายไม้พุ่นนี้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> อันนี้คอกไม้ไผ่เด้เนี่ยพี่น้อง
ถอกไม้ไผ่
ได้ข่าวว่าเราไปได้มาราคาบ่ธรรมดาเด้เนี่ยแม่นบ่น่านี่
วัยรุ่น ค่ะ
ราคาเป็นกิโลพุ่นนี้ครับนี่ เขาเอามาพัฒนาสายพันธุ์ในคอกพร้อมกับให้เกษตรกรผู้อยู่ใกล้ๆก็มีสิทธิ์เอามา ให้เราผสมได้ครับในราคา สองพันห้าร้อย จังเราวานนะครับพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าก็เอาตัวแม่มาเองเด้อครับเราบ่มีรถรับส่งบ่นะ
มีรถกะคิดราคารถตั้งหากค่ะ
แต่ว่าอันก็ต้องลองเบิ่งก่อนเนาะว่าลูกเพิ่นสิดีบ่เนาะแม่นบ่
ค่ะ
แต่ว่าเราเพิ่นเนี่ยมันดีอยู่แล้วเด้พี่น้องเราเบิ่ม
เราเบิ่มพันล้าน
เราเบิ่มพุ่นเด้ครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร
แม่สายเพชรอุดรสูงร้อยหกสิบพุ่นเด้พี่น้อง เบื้องหน้าเพิ่นดีกว่าพี่น้องอยู่ทั้งไทยอันตราย
พุ่นน่ะ ท้ายหางกะยาม
<laughs> พุ่นน่ะหางเป็นปุ่มเลยเห็นบ่พุ่นนะครับเบิ่งเอา
<laughs> ค่ะ หางงาม
นี่กินโอ้กินตุ้ยตุ้ยเลยได้กินแต่มังมาม่าแห้งนี่ตีหน้าแล้วนี่
ยามมื้อเช้าให้ให้ยาค่ะ
โอ้หญ้าก็ให้
ค่ะยามมื้อแลง
อาหารข้นก็ให้คือกันนี่
แม่นค่ะอาหารก็
นี่พี่น้องตีได้ปล่อยเลี้ยงบ่น่ะนี่
ปล่อยเลี้ยงค่ะยามมื้อเช้าสิปล่อยล้งไปพู้นเพิ่นสิลงไปขี้ไปเยี่ยวข้างล่าง
โอ นี่ อ่านี่นี่มองนี่มองเล่นออกกำลังกายเพิ่นนะพี่น้อง
ค่ะ ใช่ให้ได้มีกล้ามเนื้อ
คอกอายุก็ โอ้ได้ออกกำลังกาย
ให้มีกล้ามเนื้อแข็งแรง
เพราะว่าทับสดเด้พี่น้องกันสิเลี้ยงอ้วนหลายก็ขึ้นบ่ไหวเด้น้ำเชี่ยบ่ทันมีเนี่ยพี่น้อง
ค่ะ
ต้องเน้นพละกำลังในการขึ้นโค้มตัวเมียพร้อมเด้พุ่นครับเบิ่งหน้าเพิ่นรอๆเลยเห็นใกล้ๆเลยครับนี่
แม่น ล้อหล่อ
นี่ครับเบิ่งเอาคุณนะ ความรอความเชื่องความคุ้น ควายเพิ่น
ขี่ได้พู้นเด้อค่ะ
ควายมีเรามีก่อบ่ต้องย่านถือคุ้มดอกพี่น้อง <laughs> คันบ่ผิดตำหนิหลายอีเติบอีหลีครับ
ขี่ได้
นี่พุ่นนะครับเบิ่งเอาบนหน้าเพิ่นดูความรอ สายประกวดอะเห็นบ่ครับพุ่นนะ หน้าเขาทรงนี่ล่ะพี่น้องสายประกวดอะ เขาใหญ่ๆแลๆหน้าผากโนๆจังซี่ล่ะครับนี่เบิ่งเอา
ไปพ้อกันอยู่สนามประกวดร้อยเอ็ดเด้อค่ะ วันที่สิบสอง
พุ่นโอ้
สิบสาม ตุลา
เพิ่นสิเอาไปร้อยเอ็ดเด้พี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งโตแท้ได้เด้อครับแต่ว่าผมบายบายเด้อครับผมมีแต่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ผมมีรถใหญ่เนาะหน้าเนาะ เดินสายบ่ได้ครับหา เอฟ ซี น้ำบ้านน้ำเมียงเป็นซี่ล่ะครับไทยคอกไทยบ้านแน่คอกควายงามเพิ่นแน่พ่อหม่องใดก็ขอเพิ่นไทยให้พี่น้องผมได้เบิ่งเบิดล่ะพี่น้องกันเพิ่นอนุญาตให้ไทยนะครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
ค่ะ
เบิ่งสันหลังเบิ่งนอกเพิ่น
หาง สายเพชรอุดรจะหางสวยก้นสวย
อ๋อ ได้หางมาจากสายแม่
เอามาผสมหลายๆเด้อค่ะเด้อ
นี่เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งหลังดูพุ่นน่ะเห็นบ่
หลัง
เบิ่งหลังเบิ่งนอกเพิ่นสันเพิ่นดูขนาดสองปีเด้ครับนี่บ่ทันขึ้นนอกบ่ทันได้เป็นหนุ่มปานใดแท้ดอกเด้เนาะหน้าแม่นบ่
ค่ะ
คือผสมไว้แต่ซั่นครับ
อ๋อ เอามาลองแถวๆนี้ละ
โอ้ลองเมืองก่อน
ค่ะ มาลอง
ถ้าให้ลูกดีตัวแรกลูกรอลูกงามมีราคาแม่นบ่
สายเบิ่มรออยู่แล้วจ้ะเบิ่ม
นี่เบิ่งพี่น้องครับเบิ่งดู ของเจ้าของเด้ครับท่านผสมบ่ในคอกนะ
โอ้โหเด้ นั่นล่ะค่ะ แม่สิออกอยู่นี่
โอ้ใกล้สิเห็นลูกเพิ่นเอาด้วยซั่นน่ะ
จ้า
มันผสมแต่ตอนไหนว่าที่เห็นไว้ตั้งแต่ปี
โอ้ควายควายเออสิเข้าสองปีมันลอยกันเนี่ยก็มี
โอ้ผสมมาแต่ปีกว่าว่ะ
ค่ะ
ป่าโธ่บ่ธรรมดาด้วยซั่นพี่น้อง โอ้บ่ไหวบ่ไหว ผู้บ่าวนี่ บ่เป็น
ผู้บ่าวหาว
ผู้บ่าวห่าวแต่น้อยครับพี่น้องเอ้ยลูกออกมาเป็นจังไดเนาะตัวแรกนี่เนาะ
<laughs>
ให้ลูกดีๆเด้อน้ำเชื่อแข็งๆเป็นบ่าวซ้ำน้อยที่แรกเนี่ย สิได้ทำงานหนักๆคันให้ลูกดีก็ได้ทำงานหนักเด้เนาะบัดนี้
บ่าวแรกแยบ เพิ่นยี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดือนนี้แล้วยี่สิบเจ็ดค่ะ
อืม เบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งผมถ่ายให้เบิ่ง
เพิ่นกินเก่งๆตัวค่ะ
พี่น้องคันผมมันลืมถามอีหยังแล้วพี่น้องก็ค่อยโทรมาสอบถามเราเด้อคันพี่น้องอยากเห็นนะ
เบอร์โทรเบอร์โทรบ่
เอาบอกเบอร์โทรเพิ่นแน่น่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าค่ะรัชฎาพรฟาร์ม
ครับ นำหาในพิกัดบ้านที่เราบอกเด้อพี่น้อง
ค่ะบ้านหนองหอย ตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นเรานี่แหละค่ะ
จังหวัดขอนแก่นเนี่ยพี่น้องผมลงบ้านเครื่องมือผุนในส่วนที่พ่อนี่ครับ
<laughs>
เพราะว่ามันบ่ได้ปักหมุดไว้เนาะหน้าพิมพ์เห็นแต่บ้านนะ
ค่ะ
ก็ต้องปักหมุดไว้เพิ่นจิ้มรถเด้อบัดเนี่ย มาบ้านแล้วยังหาฟาร์มบ่พอเด้ครับพี่น้อง
<laughs>
โอ้เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็สิเอาไปสายประกวดเบิ่งหน้าผากเบิ่ง ขวาพี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งแบบใกล้ๆเลย กินสบายกินง่ายครับควายงามซุมื้อนี้
เลี้ยงง่าย ผู้ใดว่าเลี้ยงควายยากบ่มียากค่ะอยู่นี่
เลี้ยงง่ายอยู่ครับราคาก็แพงพร้อมเลยควายมีเราพี่น้องบ่แม่นควายเกษตรกรเด้อครับเบิ่งนี่ราคาเป็นโลพุ่นเด้นี่
ค่ะ ย่างพู้นแหล้วลงขึ้นลงขึ้นลงของเพิ่นเอง
แต่ว่าก็ได้นอนขี้ตมนอนน้ำคือเก่าแล้วเนาะหน้าแม่นบ่นี่
ค่ะ
เอาทายผมทายให้พี่น้องเบิ่งก็ซื้อล่ะครับค่าเกษตรกรบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าบ้านไกลคันมีรถแก่ตัวแม่มาอยากได้ในเรานี่อยากได้ในสายจังซี่เพิ่นลักษณะท่าทางจังซี่ก็ลูกเต้าเพิ่นก็บ่ทันเห็นดอกเนาะหน้าว่าให้เด่นด้านใดเนาะ
<laughs> ค่ะ
เขาต้องวัดใจเบิ่งก่อนพี่น้องคันมีแม่พันธุ์สาวแน่แม่พันธุ์เก่าแน่ก็ค่อยมาหาเราเด้อพี่น้องตามเบอร์โทรตามที่อยู่ที่เราให้ล่ะครับ
ราคาเกษตรกร
ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แล้วค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ